ประธานแล้วจากนั้นท่านประธานก็จะได้กล่าวเปิดงาน นะพอท่านประธานกล่าวที่อยู่ด้านซ้ายขวาก็จะออกมาสู่วงล้อมมาสู่ด้านหน้า แสดงสิ่งดีๆการแสดงชุดนี้นะครับเราได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานสังคีตกรมศิลปากรจากสำนักงานสังคีตกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมณบัดนี้ครับ เวลาร้องเพลงชาติเราจะร้องร่วมกันนะครับเดี๋ยวจะมีนักดนตรี จะเป็นผู้นำ ทุกคนร่วมกันร้องนะครับ เป็นประชา ไทยของไทยทุกส่วน
ท่านพลโทพิสิทธิ์สิทธิสาร ที่เคารพอย่างสูง ท่าน รองปลัดกระทรวง แรงงาน และแขก ผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชนผู้รักชาติชาวจังหวัดสระบุรีและใกล้เคียง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธี เปิดงาน
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่งเป็นมงคลนี้ผมขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกขอเชิญเดชะพระบารมีอันแผ่ไพศาลแห่งองค์พระบาทสม
ช่วยร้องดังๆนะครับ ประสาทสี พระกรุณา
จะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา ลุกโชนขึ้นมาทุกครา ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลา อีกไม่นาน จะดีในไม่ช้า ไม่มองกล้องเลย ใช่ ใช่ ปรบมือกับตัวเองสักครั้งครับ
กองบริการรักษาความมั่นคงนะครับ
การและคุ้มครองแรงงานนะครับ บ้านอยู่กับบ้านบึงนะครับ นักดนตรีก็อยู่ตรงนี้นะครับของของปองดองมีหลายชนิดหลายสีนะครับเลือกได้ตามต้องการ
นะฮะเชิญมานั่งที่ด้านหน้าเวทีได้เลยครับแถวหน้านะฮะเอาแถวหน้าก่อนนะฮะเอาแถวหน้าให้ก่อนแล้วก็ค่อย ไล่ไปแถวหลังนะฮะ
บนเวที